จั่งใดกันแน่จ้าบัดนี้ทุกคนเนาะ หลังจากมีแคมเปญเซฟเงินกีบ หลังจากบ่รับเงินบาท บ่รับเงินตราต่างประเทศ กดเรตลงไป ล่าสุดสินค้าอยู่ สปป.ลาว แล้วเรตอยู่ธนาคารลาวเนาะ ตั้งให้เริ่มเฟ้อขึ้นมากกว่าเดิมเลย จากที่อยากให้เศรษฐกิจลาวมันดีขึ้นกลับย่ำแย่ลงไปกว่าเดิม สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับออนอีกแล้วจ้าทุกคน มื้อนี้อาจจะลงคลิปดึกแน่เนาะทุกคน โอ้โห เลื่อนไปทางใดทางใดก็มีแต่ข่าวแบบเฮ็ดให้ปวดสมอง แต่ก็คือออนบอกแล้วทุกคน เสพข่าวอย่างมีสติเนาะ ขนาดออนก็ยังแบบปวดหัวแล้วทุกคน ปวดหัวคือกันเนาะ เห็นข่าวเลื่อนไปทางใด โอ้โห แทบจะทุกช่องเลยอะ บ่ว่าจะเป็นช่องแบบ YouTube ของคนไทยหรือยูทูบเบอร์ไทย ยูทูบเบอร์ลาวเนาะ แบบที่เขาทำข่าวหั้นนะ ทำข่าวเกี่ยวกับการกระแสเนาะทุกคน โอ้โห ปัจจุบันนี้แบบมีทุกตลอดตลอดเลย แต่คือออนกะขอพี่ๆ เอฟ ซี เนาะ เสอ่า ติดตามข่าวอย่างมีสติเนาะ อย่าฟ้าวหลงเชื่อเนาะ กะพยายามให้ติดตามหลายๆช่องหั้นแหละ แต่ว่าแต่ละช่องก็อาจจะมีความคิดเห็นแตกต่างกันไป แต่ทางที่ไปแน่ๆก็คือว่า การที่ว่าเราเฮ็ดอิหยังด้วยตัวเอง เราเว้าอิหยังด้วยตัวเอง มันจะเกิดผลกระทบมาต่อจากนี้ไปก็จากจะระดับประเทศแล้วเด้อทุกคน เพราะว่าหยังรู้บ่ เพราะว่าสินค้าอยู่ลาวตอนนี้จ้า สินค้าอยู่ลาวแทบจะสูงขึ้นเรื่อยๆ แบบสูงลิบลิ่วลิบลิ่วเลยอะ คือถ้าผู้ใดอยู่บ้านนะทุกคน เข้าใจบ่ บางคนคนบางคนมีนาเฮ็ดแม่นบ่ทุกคน อาจจะมีข้าวขาย บางคนอาจจะบ่มีไร่มีนา มีตะกร้าเนาะ อิหยังอิหยังทุกอย่างก็ต้องซื้อเบิด มันส่งผลกระทบต่อประชาชนลาวเนาะทุกคน ประชาชนลาวบางพวกคือก็คือพวกออนนี่แหละเนาะ อยู่ที่อยู่ตามชนบท แต่ว่าออนก็ถือว่ายังโชคดีนะที่ได้มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยแล้วได้ถือเงินบาทนั่นเองเนาะ ที่ได้ถือเงินบาทไว้ บางคนก็อาจจะว่าคนอยู่ต่างประเทศมีเฮ เพราะว่ามีเงินบาท มีเงินบาทเท่าใดก็คือเก่าแหละทุกคน คือเก่าเพราะหยัง เงินบ้านเรามันก็เฟ้อหั้นนะ ก็คืออ่อนค่าเนาะ อ่อนค่าลงเรื่อยๆ ถึงเราจะมีเงินบาทส่ำใด เราไปซื้อก็บ่แตกต่างกับเราซื้ออยู่นี่ บ่หนำซ้ำอาจจะแพงกว่าก็ได้เนาะทุกคน บ่หนำซ้ำอาจจะแพงกว่าก็ได้ เพราะเราโอนเงินให้พ่อแม่ซื้อสิ่งของหั้นนะ แล้วนะทุกคน การที่ว่าเราจะเฮ็ดอิหยังด้วยตัวเอง หรือว่าเว้าอิหยังออกมา ต้องให้มีสติมากๆเนาะ ปัจจุบันนี้นะ คือออนจะเห็นช่องหนึ่งนะทุกคน เพิ่นบอกว่า เพิ่นจะเลิกทำข่าวแนวนี้แล้ว เพราะว่าพ่อแม่เป็นห่วง พ่อแม่ก็ย้านรถตู้สีดำหรือทางการอิหยังมาตรวจสอบโน่นนี่นั่นเนาะ และก็พ่อแม่ที่สำคัญหลักๆก็คือพ่อแม่แบบบ่อยากให้เฮ็ดเนาะ เพราะว่าย้านส่งผลกระทบจริงๆเนาะ เพิ่นก็เลยบ่อยากให้เฮ็ด คือเพิ่นก็จะเล่าข่าวดีได้ทุกคน อีกช่องหนึ่งออนเห็นออนก็เอ้ยยังเสียดายเนาะที่ว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ด เพราะว่าเพิ่นก็เล่าข่าวดีเป็นไปเป็นมานะ แต่ละแต่ที่แน่ๆคือเว้าแล้วทุกคน คนแบบแต่ละประเทศมันบ่คือกันหั้นนะทุกคน แต่สิเว้าหลายอะ เว้าหลายก็คือที่เห็นเซฟเงินกีบหั้นแหละ บ่รับเงินกีบ กดเงิน กดเงินบาทลง ถ้าข้อยรับข้อยก็เจ้าต้องจ่ายมาแบงก์ร้อยสองร้อยอะ ถ้า ถ้าเจ้าจ่ายเงินบาทเนาะ ถ้าเจ้าจ่ายเงินกีบเจ้าก็จ่ายเท่านั้นเท่านี้ แต่ปัจจุบันนี้นะเจ็ดแสนกว่า ป้าจะเข้าแปดแสนต่อหนึ่งต่อหนึ่งพันบาทแล้ว แล้วหลายๆคน โอ้โห ทุกคน เดี๋ยวนี้นะ การงานออนบอกเลยว่า มื้อหนึ่งอะ คนมาถามงานนำออนน่ะ เพราะว่าแต่ละคนก็รู้ว่าเฮ้ย ออนเฮ็ดงานโรงงานเนาะว่า มื้อหนึ่งนะ คนมาถามงานบ่จักน้องบ่จักนุ่งบ่จักคนรู้จักบ่จักหมู่เพื่อนเนาะ เอ้ย มีงานอยู่บ่เฮ้ย เฮาแบบบ่ไหวแล้วแบบดำนาแล้วนี่สิมาไทยคักๆอะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าอยู่บ่ไหวอีหลี สินค้าข้าวของมันแพงแบบเกินไปอะ เฮาแบบหาเงินบางอย่างซื้อของอะ บางครั้งเขาไปขายของส่วนมากที่คนอยู่บ้านน่ะ บ้านออนน่ะจะบอกเลยว่า คนที่เขาขายผักขายหมากพริกขายหมากเขือ บางคนก็อาจจะได้แหน่ บางคนก็อาจจะได้บ่ได้ เพราะว่า คนอยู่บ้านน่ะ บางคนก็ปลูกอยู่ตามสวนอยู่ตามไร่ บ่แม่นสิว่าอยู่ในเมือง คนที่เขาบ่ได้ปลูกแล้วเราไปขายมันบ่ได้เนาะ บางครั้งก็ได้ห้าพัน สิบพัน ซาวพันกีบ อ่า เอาไปซื้อหั้นซื้ออย่างหนึ่งเบิดแล้วเนาะ แบบนี้แหละที่ว่าเป็นห่วงเนาะ แล้วที่ว่าเขาอดบ่ได้หมู่เพื่อนของออนก็เพราะว่าสินค้าแบบสิ่งที่เราปลูกเองบ่ได้หั้นนะ อย่างเช่นมัก อย่างเช่นแบบแป้งนัว เกลือ อิหยังประมาณนี้นะ คันว่าหมากพริกเรายังพอปลูกได้แหน่เนาะ แป้งนัว เกลือเนาะ แล้วก็สินค้าต่างๆหั้นนะ พวกของใช้ของสอยหรือว่า อ่า หมู่ออนก็จะมี เป็นก็คือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ แม่เลี้ยงเดี่ยว โอ้โห ก็ต้องค่าใช้จ่ายอีกเต็มตะพึดตะพือบ่จักค่าแพมเพิร์สลูก ค่าหั้นค่านี้ลูก ค่ายุงค่ายา โอ้ ค่าสารพัดนะทุกคน จนบอกหมู่ถามมีงานอยู่บ่ ถ้ามีงานก็คือ ບອກແດ່ເດີ້ ແຕ່ອອນກໍຄືເວົ້າແລ້ວທຸກຄົນ ປັດຈຸບັນນີ້ງານມັນກໍບໍ່ຄ່ອຍມີເນາະ ອອນ ທຸກວັນນີ້ອອນກໍຍັງ ເອີ ແບບຢູ່ໄດ້ນຳການເຮັດ YouTube ນຳແດ່ເນາະ ແລ້ວກໍການເຮັດງານນຳແດ່ ແບບປະປົນກັນໄປຫັ້ນນະ ຜູ້ໃດມີງານຢູ່ໄທກໍຄືກອດໃຫ້ແໜ້ນໆເດີ້ຈ້າ ຈົ່ງຂະຫຍັນໝັ່ນພຽນ ເພາະວ່າປັດຈຸບັນນີ້ນະ ຄົນຖາມງານເປັນຮ້ອຍ ເປັນພັນ ເປັນໝື່ນ ເປັນແສນຄົນ ຈ້ອງທີ່ຈະເຂົ້າມາທົດແທນເຮົາເນາະ ແລ້ວອອນກໍຢາກຝາກບອກຫຼາຍໆຄົນທີ່ຢາກກູ້ຊາດເນາະ ກະເປັນການທີ່ວ່າເຂົ້າໃຈ ແຕ່ວ່າຄັນກູ້ຊາດຜິດຊີວິດກະປ່ຽນ ຄືເພິ່ນວ່າແຫຼະທຸກຄົນ ຄັນກູ້ຊາດຜິດຊີວິດກະປ່ຽນ ຢ່າສູ່ໄປເວົ້າເລື່ອງ ຢ່າສູ່ໄປກົດເລດ ຫຼືອີ່ຫຍັງຕ່າງໆນານາຂອງເງິນຕາຂອງໃຜທັງສິ້ນ ຂອງປະເທດໃດທັງສິ້ນ ທີ່ເຮົາຮູ້ວ່າເຂົາເງິນອ່ອນຄ່າ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ເຮົາກໍບໍ່ຄວນເດັດຂາດເນາະ ບໍ່ຄວນເລີຍເດັດຂາດ ເພາະມັນສົ່ງຜົນກະທົບ ຈະເປັນກາຍແບບລະດັບປະເທດໄປແລ້ວ ປັດຈຸບັນນີ້ ທັງທີ່ເນາະ ທຸກຄົນຮູ້ບໍ່ ລ່າສຸດນີ້ເນາະ ລົດໄຟລາວໄທເນາະ ເປີດ ຈະເປີດໃຫ້ບໍລິການເນາະ ຈະເປີດໃຫ້ບໍລິການ ຈະໃຫ້ຄົນລາວມາທ່ຽວໄທໄດ້ ໃຫ້ຄົນໄທໄປທ່ຽວລາວແບບສະດວກສະບາຍ ເພິ່ນກະຕຸ້ນການທ່ອງທ່ຽວຂະໜາດນີ້ແລ້ວ ກະຈົ່ງທຳໂຕດີໆເນາະ ຄືເຮົາຕ້ອງປັບປ່ຽນທັດສະນະຄະຕິ ຫຼືຫຼາຍໆສິ່ງຫຼາຍໆຢ່າງ ຖ້າຢາກໃຫ້ເງິນ ທັງທີ່ເຮົາຕ້ອງການເງິນຕາແບບຈັ່ງຊີ້ຢູ່ແລ້ວນະທຸກຄົນ ແຕ່ຄັນເຮົາໄປເວົ້າເລື່ອງເງິນຕາແບບລົງຈັ່ງຊີ້ອະ ຜູ້ໃດກໍບໍ່ຮູ້ຢູ່ ຜູ້ໃດກະມີຄວາມວ່າແບບບໍ່ມັກຢູ່ແລ້ວເນາະ ທັງທີ່ທັງລາວທັງໄທເນາະ ເລີ່ມຈະແບບເປີດການທ່ອງທ່ຽວ ໄທ ຄົນໄທກໍຢາກໃຫ້ລາວມາທ່ຽວ ຫວັງວ່າເປັນລ້ານຄົນ ຄົນລາວກໍຫວັງຢາກໃຫ້ຄົນໄທໄປທ່ຽວຢ່າງສະດວກສະບາຍດ້ວຍນັ່ງລົດໄຟນັ້ນເອງເນາະ ຄ່າ ຄ່າລົດໄຟກໍບໍ່ແພງດ້ວຍຊ້ຳເນາະທຸກຄົນ ນີ້ແຫຼະເນາະ ກໍຢາກໃຫ້ລາວມາທ່ຽວໄທ ໄທໄປທ່ຽວລາວ ໄປມາຫາສູ່ກັນຢ່າງສະດວກສະບາຍ ບໍ່ຢາກໃຫ້ເກີດເຫດແບບນີ້ເລີຍ ແລ້ວອອນນະທຸກຄົນ ມື້ນີ້ນະ ແຕ່ລະມື້ອະ ທີ່ຫຼັງຈາກວ່າລາວແບບເຊຟເງິນກີບມານີ້ ໂອ້ໂຫ ປວດຫົວແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະວັນເນາະທຸກຄົນ ເປັນເລື່ອງແບບ ໂອ້ ບໍ່ໜ້າເຊື່ອຊິຂະໜາດນີ້ອະ ທັງທີ່ເຮົາເວົ້າຈາກັນຮູ້ເລື່ອງເນາະ ແຕ່ພໍເຮົາມາພໍ້ເຫດການແບບນີ້ຫັ້ນນະ ແບບພໍເຮົາມາພໍ້ແບບທາງແບບວ່າ ຜູ້ນັ້ນຈັ່ງຊີ້ ຜູ້ນີ້ຈັ່ງຊີ້ຫັ້ນນະ ມັນເລີ່ມປວດຫົວ ແຕ່ສິ່ງສຳຄັນກໍຄືເວົ້າແລ້ວທຸກຄົນ ຖ້າເຮົາບໍ່ເສບຂ່າວຫຼາຍກໍບໍ່ເປັນຄືອອນນະທຸກຄົນ ທີ່ອອນເລີ່ມຈະແບບ ໂອ້ໂຫ ແບບສຸດໆໄປເລີຍອະ ໂອເຄເນາະ ຄລິບນີ້ກໍອາດຈະໄດ້ເວົ້າເປັນເທື່ອສຸດທ້າຍແລ້ວທຸກຄົນເນາະ ເພາະວ່າຈະໄປຫາເຮັດຄລິບອື່ນໄປແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າມັນເມື່ອຍແລ້ວນະ ກັບການແບບເຊຟເງິນກີບຫຍັງປະມານນີ້ ເວົ້າຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ເນາະ ຂໍເປັນຄລິບສຸດທ້າຍກັນແລ້ວກັນເນາະ ພີ່ໆ เอฟ ซี ພີ່ໆ เอฟ ซี ມີຄວາມຄິດເຫັນຈັ່ງໃດກັນແດ່ ກໍຢ່າລືມຄອມເມັນຄລິບຂອງອອນເດີ້ຈ້າ ອອນກໍຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນພີ່ໆ เอฟ ซี ທຸກທ່ານທີ່ຮັບຊົມຮັບຟັງ ແລະເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຫຼາຍໆເດີ້ຈ້າ ພົບກັນໃໝ່ ອີ ພີ ໜ້າຄ່ະ ສະຫວັດດີຄ່ະ ສຽງ.